ตอนนี้อยู่ที่สนามการแข่งขันค่ะ ตานั่งอยู่กับน้องเมย์เลยนะคะ ตอนนี้ผลสรุปออกมาแล้วคือน้องเมย์จะไม่ต้องลงทำการแข่งขันในสนาม เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ไปให้แพทย์สนามตรวจค่ะ มีอาการบาดเจ็บที่หลัง แล้วก็คิดว่า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าลงสนามไปอาจจะมีปัญหาได้ แพทย์ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ต้องลงได้ค่ะ ตอนนี้อยากจะถามน้องเมย์นิดนึงว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มาถึงตรงนี้แล้วพอไปหาแพทย์แล้วปรากฏว่าอืมไม่ต้องลง
ก็อีกอย่างมันก็ช่วยในเรื่องร่างกายทำให้เมย์ไม่ต้องลงแข่งในสนามก็คือจะได้ไม่ต้องแบบไปฝืนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
ค่ะ
คือช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในระยะที่เราก็ต้องรักษาตัวไว้อะค่ะเพราะอีกอย่างถ้าเรายิ่งฝืนตัวเองเราถ้ามันบาดเจ็บมากขึ้นมันก็ จะส่งผลกระทบในรายการต่อๆไปอีกอะค่ะ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราก็เตรียมตัวที่จะมาเล่นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วมันยังมีอาการอยู่
ใช่ค่ะก็คือมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่มันก็ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ อือฮึค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยแพทย์สรุปแล้วว่าไม่ต้องลงสนามได้ไม่โดนปรับ
ค่ะ
นะคะ ไม่โดนปรับค่ะคุณผู้ชม สรุปแล้วเมย์ไม่ต้องลงทำการแข่งขันเป็นยังไงบ้างเป้
อา ครับ ก็ที่จริงอาการเมย์เนี่ยดีขึ้นมากแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อวานดูจากนักกายภาพที่เรา เราพามาด้วยเนี่ย ก็คือเมย์สามารถเอี้ยวอะไรเอี้ยวได้มากขึ้นแล้วคืออาการเจ็บก็น้อยลงแล้วถือว่าดีขึ้นมาก
อือฮึ อือฮึ
แต่เพียงแค่ว่า มันยังไม่ดีไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเราก็กลัวคิดว่าถ้าเกิดมันลงไปตีแล้วมันเวลาแข่งเนี่ยนักกีฬาพอลงไปแล้วมันก็ต้องเอา
เต็มร้อยละ
เต็มร้อย พอเต็มร้อยปุ๊บอาจจะมีอาการที่แบบว่า เอ่อยึดเหมือนว่ากระตุกขึ้นอีกหรืออะไรขึ้นอีก
ทำให้หนักขึ้นกว่าเดิม
ก็เลยคิดว่าโอเคเรา
อืม
ขอถอนตัวดีกว่า แต่ทีเนี้ยตอนแรกคิดว่าต้องลงไป ทีเนี้ยพอดีเราไป
อือฮึ
เอ่อ ให้แพทย์สนามตรวจทาง referee เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอ่อ ลองให้แพทย์สนามตรวจก่อน
อือฮึ
เขาบอกว่า พอเขาตรวจแล้วเขาบอกโอเคอาการอย่างเงี้ยยูคุณไม่ต้องมาลงไปตีหรอกคุณอันตราย
อันตรายใช่ไหม
ขอ ขอให้แบบว่าพักแล้วก็ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อ รักษาตัวเองดีกว่าเพื่อในแมตช์ต่อไป
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ส่วนในเรื่องที่บอกว่าอาจจะมีการถอนแล้วโดน ถอนต้องอาจจะเสียค่าปรับ ผมบอกไม่เป็นไร
อือฮึ
เพราะว่า
อือฮึ
นักกีฬามา
อือฮึ
ไม่ใช่ว่านักกีฬาไม่มา
เจตนาเราอยากมาแข่ง
ในในทางนักกีฬาเจตนาคือนักกีฬาอยากมาแข่งมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวแล้ว
อือฮึ
แต่ว่า
อือฮึ
อาการมันเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็ให้แพทย์สนามมาช่วยดูให้ด้วย
อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าโอเคควรจะพักดีกว่า ก็ถือว่ามันเป็น
ครับ
เอ่อ อะไรที่แบบ เออ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเล่นเราก็พยายามจะมาเล่นแล้ว
อือฮึ
แต่พอดีว่าแพทย์ทางแม้กระทั่งการแข่งขันเจ้าภาพเองยังบอกให้เราอย่าให้เราพักเลย
อือฮึทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนเนี่ยคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของเมย์เป็นหลัก
ทาง ใช่ ใช่ของของเมย์ใช่ แม้กระทั่งเมื่อวานผมได้คุยกับ เอ่อ ประธานบริษัทยนต์เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเมย์เจ็บหลังเนี่ยเขาก็รู้มาบ้าง
อ่าฮะ
เขาบอกว่า
อือฮึ
ถ้าเจ็บหลังให้พักไม่ต้องเล่นหรอกเขาไม่ได้ว่าอะไร
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ขอให้รักษาตัวเองเพื่อไปแข่งรายการต่อไปได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อือ
ซึ่งค่อนข้างจะ เอ่อ เขาก็ เอ่อ มีเข้าใจนักกีฬาไม่ใช่ว่าบางทีก็มีนะ
อ่า
อย่างเจ้าภาพเป็นสปอนเซอร์อยากแง่แข่งใช่
อยากจะให้เล่นท่าเดียวเลยนะ
แต่นี่เขาเข้าใจเพราะว่าผมคิดว่าโยเน็กเนี่ยเขาอะอยู่ในวงการแบดมานาน แล้วเขาก็มีนักกีฬา
อือฮึ
top ๆที่เขาดูแลเยอะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ เขาก็เข้าใจ
งั้นเราก็สบายใจด้วยกันทุกฝ่ายนะเจตนาอยากมาเล่นแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนเป็นห่วงเมย์หมด
ใช่ทุกฝ่าย ใช่ ใช่แต่เนี่ย
นะคะ
แต่ผมคิดว่านะ วันศุกร์วันเสาร์เนี้ยเมย์ก็คงตีได้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยววันประมาณวันจันทร์อังคารเราจะมีกิจกรรมกับโยเน็ก
อือฮึ อือฮึ
ก็ เอ่อ เหมือนอาจจะมีการเล่นแบดกัน
อ่า
ซ้อมร่วมกันกับ เอ่อ ลีชองเวย์กับทอฟฟิก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า
อืม
เอ่อ เมย์อาจจะลงเล่นได้แล้วบ้าง เพราะว่าที่จริงแล้วเมย์เนี่ยก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้แบบว่าจะถือว่าเล่นไม่ได้เลยแต่คือเหมือนที่เราบอกเราป้องกันไว้ก่อน
อือฮึ อือฮึ
เพื่อ เพื่อที่ว่าแมตช์ช่วงท้ายปีเนี่ยมันจะมีติดกันเยอะใช่
แน่นมาก
เราก็คิดว่า เออ เอาให้มันเอาไว้ไม่ถึงจริงๆใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัยดีกว่านะครับ